ท่านผู้ชมคะ ห้า ภาคีเครือข่ายนะคะ เขารวมพลังกันค่ะ เพื่อสร้างลมหายใจแห่งอนาคต ในการจัดการพลังงาน คุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม พร้อมชวนคนไทยสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี และอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ ท่านผู้ชมคะ กระทรวงพลังงานเขาร่วมกับกรมควบคุมมลพิษ จิสดา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต ในการจัดการพลังงาน คุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม พร้อมชวนคนไทยร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี และอากาศที่บริสุทธิ์ โดยมีคุณสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน เป็นประธานในพิธีประกาศเจตนารมณ์ การจัดการพลังงาน คุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม Beat Our Future รวมพลังเพื่อลมหายใจแห่งอนาคต พร้อมด้วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนวัฒน์จารุพงศกุล ประธานคณะกรรมการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
การประกาศเจตนารมณ์ที่จะต่อสู้กับเรื่องปัญหาของ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งเป็นวาระแห่งชาติ ปัญหาเหล่านี้มันเริ่มเกิดต่อเนื่องที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างจริงจัง วันนี้ ห้า หน่วยงานเขาทำงานร่วมกัน หานวัตกรรมหาเครื่องไม้เครื่องมือ ใช้เทคโนโลยีในการติดตามผลลัพธ์หรือผลกระทบ ที่สำคัญคือการให้ความรู้ ถึงแม้จะ ห้า หน่วยงานจะช่วยกันก็แล้วแต่ แต่จะสำเร็จได้ต้องประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมครับ
รัฐมนตรีคะในส่วนของกระทรวงพลังงานเองการไฟฟ้าเองเนี่ยจะสามารถช่วยตรงนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
การไฟฟ้าผมคิดว่าได้ปฏิบัติตนทำเป็นตัวอย่างมาโดยตลอดในอดีตที่ผ่านมา และวันนี้ก็ยังจะเป็นต้นแบบ
คุณบุญยนิตวงศ์รักมิตรผู้ว่าการกฟผ.บอกว่ากฟผ.ดูแลคุณภาพอากาศและสิ่งแวดล้อมผ่านเทคโนโลยีการผลิตไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพผ่านโครงการฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าและโครงการห้องเรียนสีเขียวรวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมผ่านการปลูกป่ารักษาและลดการเผาป่า ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ กฟผ.มีแผนการติดตั้งจุดตรวจวัดฝุ่นละอองจำนวน สองร้อย จุดและต่อยอดการดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่ายให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นภายใต้แนวคิด อี แกต Air Time
Airtime เนี่ยเป็นเหมือนแคมเปญนะครับที่จะทำให้เรื่องคุณภาพอากาศที่มีปัญหาเนี่ยเป็นที่สนใจของสังคมนะครับ แล้วก็ทุกคนก็จะได้มาช่วยกันนะครับคำว่า time เนี่ยแต่ละตัวก็จะมีความหมายของมัน ที ไอ เอ็ม อี นะครับ Tree Innovation นะครับ Monitoring แล้วก็ Education และ Engagement ทั้งหมดเป็นสิ่งที่ทางกฟผ.และภาคีเครือข่ายได้ทำอยู่แล้วทั้งในอดีตที่ผ่านมาทั้งปัจจุบัน แล้วก็มีความร่วมมือที่จะทำกันไปในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับงั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราใช้คำพูดว่า Airtime ร่วมกันครับ
ผอ.คะจิสด้าเข้ามาร่วมกับโครงการนี้ด้านไหนบ้างคะ
เราเป็นหน่วยงานที่ให้ข้อมูลนะครับ เรามีข้อมูลจากดาวเทียม ซึ่งสามารถจะเห็นได้ว่าปริมาณฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในทั่วพื้นที่ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะ ในรอบๆเมืองไทยด้วยนะครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ซึ่งเราสามารถจะเห็นเป็นรายชั่วโมงได้เลย
เราตั้งเป้าร่วมกันเนี่ยในการทำให้มันดีขึ้นอย่างไรบ้างคะ
ข้อมูลของกรมควบคุมมลพิษเนี่ยจะมีเป็นเซ็นเซอร์เป็นบางจุดนะจิสด้าเป็นข้อมูลเชิงพื้นที่เป็นภาพกว้างนะครับ ขณะที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นหน่วยงานทางสถาบันการศึกษา มีนวัตกรรมในการสร้างเซ็นเซอร์ พัฒนาเซ็นเซอร์ที่ราคาไม่แพงเกินไป การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจะช่วยในการนำข้อมูลนี้สู่ชุมชน เป็นที่วางตำแหน่งให้การสนับสนุนในการสร้างเซ็นเซอร์ พัฒนาเซ็นเซอร์นะครับในการทำพัฒนาในโครงการนี้ครับ
ท่านผู้ชมคะจุดแข็งของทั้งห้าหน่วยงานที่ร่วมมือกันอย่างจริงจังจะช่วยสร้างคุณภาพอากาศให้ดีขึ้นได้ความร่วมมือความเข้าใจจากภาคประชาชนจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้โครงการนี้สำเร็จได้ค่ะ